สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
นี่คือเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้ ทำไมเอเดน อาซาร์ถึงล้มเหลวที่มาดริด และนิโคลัส แจ็กสันกำลังกลายเป็นฮีโร่ใหม่ของบาเยิร์น ข่าวเชลซีวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blue Insight ช่องที่อัปเดตข่าวฟุตบอลร้อนๆจากทั่วโลก เกี่ยวกับสโมสรเชลซี วันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เคยเป็นขวัญใจแฟนบอลเชลซี อย่างเอเดน อาซาร์อดีตปีกจอมพริ้วที่เคยสร้างตำนาน แต่กลับกลายเป็นเรื่องดราม่าที่เรอัลมาดริด ล่าสุด มาเซล เดอไซยีตำนานกองหลังชาวฝรั่งเศสของเชลซี ได้ออกมาเปิดใจวิเคราะห์ถึงความล้มเหลวของอาซาร์ที่มาดริด เรื่องนี้จะเป็นยังไง ไปครับ ตามผมมา เดี๋ยวผมจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้ฟัง ย้อนกลับไปในปี 2019 เชลซีตัดสินใจขายเอเดน อาซาร์ให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 150 ล้านปอนด์ นี่คือดีลที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามอง เพราะอาซาร์ในตอนนั้นคือหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดในโลก เขาเคยพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยในปี 2015 และ 2017 รวมถึงถ้วยอันอื่นอีกมากมาย ในช่วงเวลา 7 ปีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อาซาลงสนามไปถึง 352 นัด ยิงได้ 110 ประตู และแอสซิสต์อีกเพียบ เขาเป็นนักเตะที่เล่นด้วยพรสวรรค์ล้วนๆ เลี้ยงบอลลุยเดี่ยวได้แบบไม่มีใครหยุดยั้ง แฟนเชลซีเรียกเขาว่าราชาแห่งสแตมฟอร์ดเลยทีเดียว แต่พอย้ายไปเรอัลมาดริดทุกอย่างกลับตาลปัตร อาซาต้องดิ้นรนอย่างหนัก ส่วนใหญ่เพราะอาการบาดเจ็บรุมเร้า สุดท้ายแล้วใน 4 ปีที่อยู่ที่นั่น เขาลงสนามแค่ 76 นัด ยิงได้เพียง 7 ประตูเท่านั้น น่าเสียดายมากๆ จนสุดท้ายสัญญาของเขาถูกยกเลิกก่อนกำหนดในปี 2023 และอาซาประกาศแขวนสตั๊ดในวัยแค่ 32 ปี ถือเป็นหนึ่งในดีลที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ของมาดริดเลยล่ะ แล้วอะไรคือสาเหตุจริง ๆ ล่าสุด มาเซล เดอไซยี่ อดีตกัปตันทีมเชลซีและแชมป์โลกกับทีมชาติฝรั่งเศส ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ The Independent และพูดถึงอาซาอย่างตรงไปตรงมา เดอไซยี่บอกว่าอาซาได้รับการปกป้องอย่างดีที่เชลซี ที่นั่นเขาสามารถพึ่งพาพรสวรรค์ของตัวเองได้เต็มที่ และทำผลงานได้น่าทึ่งมากๆ เราทุกคนรักเขา แต่พอไปมาดริดมันต่างออกไป ที่นั่นมีซูเปอร์สตาร์มากมาย คุณต้องมุ่งมั่นมากขึ้น ไม่ใช่แค่พรสวรรค์อย่างเดียว เดอไซยี่ชี้จุดสำคัญเลยว่า อาซาจำเป็นต้องปรับตัวให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะเรื่องไลฟ์สไตล์ เขาบอกว่าคุณต้องใส่ใจทั้งการฝึกซ้อม อาหารการกิน สิ่งที่คุณดื่ม สิ่งที่คุณกิน และแม้แต่ความเครียด บางทีอาซาอาจคิดว่าพรสวรรค์ของเขาก็พอแล้ว เหมือนตอนอยู่เชลซี แต่ที่มาดริดมันต้องการมากกว่านั้น เดอไซยี่ถึงขั้นบอกว่า เขาต้องทุ่มเทบางสิ่งที่เขาไม่สามารถทำออกมาได้ ว้าว นี่คือคำวิจารณ์จากรุ่นพี่ที่เคยเล่นในระดับสูงสุด มันทำให้เราคิดเลยว่า บางทีปัญหาของอาซาไม่ใช่แค่บาดเจ็บ แต่เป็นเรื่อง mindset และการปรับตัวด้วย แต่ไม่ใช่ทุกคนจะวิจารณ์อาซานะครับ ล่าสุด เธียรี่ อองรี ตำนานอาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งเคยร่วมงานกับอาซาในทีมชาติเบลเยียม ได้ออกมาพูดถึงเขาด้วยมุมมองบวกมากๆ เมื่อถูกถามว่าเขาจะจ่ายเงินเพื่อดูนักเตะคนไหน อองรีเลือกอาซาทันที เขาบอกว่าอาซาคือหนึ่งในนักเตะที่เล่นบอลได้สนุกที่สุดที่เขาเคยเห็น นี่คือยกย่องจากไอคอนฟุตบอลตัวจริง มันแสดงให้เห็นถึงว่าแม้ช่วงท้ายอาชีพจะไม่สวย แต่พรสวรรค์ของอาซายังคงเป็นที่จดจำ เรื่องราวของเอเดนอาซาเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะครับ พรสวรรค์อย่างเดียวอาจไม่พอ ถ้าคุณไม่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ การควบคุม อาหารการกิน ซึ่งก็น่าเสียดายเส้นทางอาชีพของเขาจบเร็วเกินไป เอาล่ะ ผมมีคำถามตั้งประเด็นให้ทุกคนคิดตามนะครับ คุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้เอเดนอาซาล้มเหลวที่เรอัลมาดริด เป็นเพราะบาดเจ็บ ไลฟ์สไตล์ หรือแรงกดดันจากสโมสร คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยครับ
ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวที่น่าติดตามมากๆ ของนิโคลัส แจ็กสันกองหน้าชาวเซเนกัลของเชลซี แต่ตอนนี้กำลังสร้างตัวตนกับบาเยิร์นมิวนิกแบบสุดความสามารถในช่วงการยืมตัวที่นั่น ถ้าคุณเป็นแฟนบอลเชลซีหรือบาเยิร์นคุณต้องไม่พลาดเรื่องนี้ เพราะมันเต็มไปด้วยดราม่า การปรับตัว และอนาคตที่ยังคาดเดาไม่ได้ ลองคิดดูสิ จากการถูกมองข้ามในพรีเมียร์ลีกและต้องต่อสู้กับโอกาสที่บุนเดสลีกานี่มันจะมีจุดพลิกผันยังไงกัน มาดูกันเลยครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เชลซีตัดสินใจปล่อยนิโคลัส แจ็กสันออกจากทีมแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขายไปยังบาเยิร์นมิวนิกและเชื่อไหมครับว่าแฟนบอลสิงห์บลูส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยสักนิด ทำไมเน่ะเหรอ เพราะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ตอนนี้มีกองหน้าดาวรุ่งไฟแรงเข้ามาแทนที่เพียบ ไม่ว่าจะเป็นชูเอาเปโดรจากไบรตันหรือเลียมดีแลปจากอิปสวิชทาวน์สองคนนี้ทำให้แดนหน้าของเชลซีแน่นปึก จนแจ็คสันแทบไม่มีโอกาสลงสนามเลยครับ แต่สำหรับแจ็คสันเอง การย้ายครั้งนี้กลายเป็นโอกาสทอง เขาได้ไปเป็นตัวสำรองให้กับแฮร์รี่เคนยอดดาวยิงชาวอังกฤษของบาเยิร์นมิวนิกและตอนนี้กำลังพิสูจน์ตัวเองได้อย่างน่าประทับใจ มาดูผลงานของเขากันบ้างครับ ในช่วงเริ่มต้นที่ Allianz Arena แจ็คสันอาจจะยังไม่มั่นใจนัก เพราะผลงานในบุนเดสลีกายังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่สิที่เขาแจ้งเกิดเต็มตัว แจ็คสันมีส่วนร่วมกับประตูถึง 3 ลูกใน 3 เกมแรกเลยนะครับ นั่นทำให้แฟนบอลเชลซีหลายคนต้องหันมามอง และคิดในใจว่า เอ๊ะ เราปล่อยเขาไปทำไมเนี่ย และล่าสุดในเกมบุนเดสลีกาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิกบุกไปเยือนโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัก และคว้าชัยชนะแบบน่าประทับใจ แจ็คสันได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะทำประตูไม่ได้ในช่วงชั่วโมงแรกที่เขาอยู่ในสนาม แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและความอดทนที่ยอดเยี่ยม จนทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญได้ในที่สุด ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกกำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆครับ พวกเขาชนะรวด 8 นัดติดต่อกันในลีกนำหน้าแอร์เบไลป์ซิกอันดับ 2 ถึง 5 คะแนนเลยทีเดียว ภายใต้การคุมทีมของแวงซองกอมปานี กุนซือหนุ่มไฟแรง บาเยิร์นดูเหมือนจะกลับมาครองความยิ่งใหญ่ในบุนเดสลีกาอีกครั้ง และแจ็คสันก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้น แม็กซ์ เอเบิลผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของบาเยิร์นออกมาชื่นชมแจ็คสันแบบไม่กักเลยครับ เขาบอกว่าพื้นที่สำหรับกองหน้าในกรอบเขตโทษมันแคบมาก แต่นิโคลัสเป็นนักเตะที่อดทนและพลิกเกมได้ เขาทุ่มเทตัวเองเพื่อทีม นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ความอดทน วินัย และจิตวิญญาณทีมเวิร์ก ว้าว คำพูดแบบนี้จากบิ๊กบอสเสือใต้ มันบ่งบอกว่าแจ็คสันกำลังปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่ได้ดีจริง ๆ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะครับสำหรับเชลซี การเห็นอดีตนักเตะของตัวเองประสบความสำเร็จกับทีมอื่น มันอาจจะเจ็บปวดนิดหน่อย แต่สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็น win-win สำหรับทุกฝ่าย แจ็คสันยังคงอยู่ในบัญชีรายชื่อของเชลซี แต่ด้วยการมาถึงของกองหน้าใหม่ๆ รวมถึงเอ็มมานูเอล เอเมกาที่กำลังจะเข้ามาในฤดูร้อนหน้า มันอาจเป็นจุดจบของเส้นทางการค้าแข่งกับสิงห์บลูสำหรับเขา ในเงื่อนไขสัญญาแล้ว บาเยิร์นมีสิทธิ์ซื้อขายเขาเมื่อตลาดเปิดอีกครั้ง และเชลซีก็ปล่อยตัวได้แบบไม่มีปัญหา แต่ข่าวลือจากเยอรมนีบอกว่า แม้แจ็คสันจะสร้างความประทับใจ แต่บาเยิร์นมิวนิกยังไม่มีแผนชัดเจนที่จะทำให้การย้ายครั้งนี้เป็นถาวรสักทีเดียว มันจะเป็นยังไงต่อไป นี่แหละครับ ที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าติดตาม สรุปแล้ว การย้ายของนิโคลัส แจ็คสันจากเชลซีไปบาเยิร์นมิวนิกมันไม่ใช่แค่เรื่องการโยกย้ายทีมธรรมดา แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าบางครั้งโอกาสใหม่ๆ สามารถจุดประกายศักยภาพที่ซ่อนอยู่ได้จริงๆ ถ้าเขายังฟอร์มดีแบบนี้ต่อไป บาเยิร์นอาจจะกลายเป็นบ้านหลังใหม่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาก็เป็นได้เช่นกัน แม้ว่าในสัญญาจะมีรายละเอียดยิบย่อยก็ตาม เอาล่ะ ผมมีคำถามมาถามทุกคนครับ คุณคิดว่าเชลซีควรปล่อยแจ็คสันแบบถาวรไหม หรือควรเรียกเขากลับมา คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ข่าวต่อไป วันนี้เรามาพูดถึงทีมเชลซีที่กำลังจะลงสนามในศึก EFL ครับหรือคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้าย พบกับ Wolverhampton Wanderers แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่แค่เกมธรรมดา เพราะ Enzo Maresca กุนซือคนเก่งของสิงห์บลู พร้อมเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแบบยกแผงเลยทีเดียว แต่มีผู้เล่นคนหนึ่งที่เอนโซเคยพึ่งพาในรายการนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว กลับไม่อยู่กับทีมอีกต่อไปแล้ว แล้วนักเตะคนนั้นเขาคือใคร เรื่องนี้จะส่งผลยังไงต่อเชลซี ตามผมมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเรามาย้อนดูสถานการณ์ล่าสุดของเชลซีกันหน่อยครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสิงห์บลูส์เพิ่งพ่ายแพ้แบบน่าเจ็บใจให้กับซันเดอร์แลนด์ในเกมลีก เรียกได้ว่าฟอร์มสะดุดไปนิดหน่อย แต่ในเกมลีกคัพคืนนี้มันคือโอกาสทองที่จะกลับมาคืนฟอร์ม ตามรายงานจาก Chelsea Chronicles พวกเขาคาดการณ์ว่ามาเรสกาจะปรับเปลี่ยนผู้เล่นถึง 10 คนจากชุดที่แพ้ซันเดอร์แลนด์เลยครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นนักเตะหน้าตาใหม่ๆในสนาม หลายคนที่กำลังหิวโหยอยากพิสูจน์ตัวเอง โดยเฉพาะในแดนหน้าที่ช่วงหลังๆ ดูจะดิ้นรนในการสร้างโอกาสทำประตู ชูอาเปโดร ที่เพิ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากฟอร์มในเกมกับซันเดอร์แลนด์ แม้ว่าเขาจะได้เล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 ที่ถนัด แต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ เกมนี้เขาอาจได้โอกาสแก้ตัว หรืออาจถูกพักเพื่อให้คนอื่นๆขึ้นมาแทน แต่ที่แน่ๆ เชลซีมีจุดแข็งที่พอจะปลอบใจได้ นั่นคือสถิติการเจอกับวูฟเมื่อฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาถล่มใส่วูฟไปถึง 9 ประตูจาก 2 เกมเลยครับ นั่นคือชัยชนะขาดลอยทั้งไปและกลับ และหากพูดถึงสถิติสุดโหดนี้ เราต้องยกเครดิตให้กับอดีตนักเตะคนสำคัญ อย่างโนนี่มาดูเอเก้เลยครับ ปีกดาวรุ่งรายนี้เคยประกาศศักดาให้มาเรสกาเห็นในฤดูกาลที่แล้ว ด้วยการซัดแฮตทริกในเกมบุกไปถล่มวูฟ นั่นคือเกมที่ 2 ของฤดูกาล และเขายังแอสซิสต์ให้โคพาเมอร์อีก 3 ครั้งด้วย ไม่หมดแค่นั้น ในเกมนัดกลับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เขาก็กลับมาซัดประตูได้อีกทำให้รวมแล้วมาดูเอเก้ยิงใส่วูฟไปถึง 4 ประตูจาก 9 ประตูที่เชลซีทำได้ นี่มันระดับเพชฌฆาตวูฟชัดๆเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ประตูหนึ่งนั้นยังมีดราม่านิดหนึ่งนะครับ เพราะในชัยชนะ 3-1 เกมแรก มาดูเอเก้ไปขโมยซีนประตูจากเทรเวลชาโลบาที่เพิ่งกลับมาจากการยืมตัวกับคริสตัลพาเลส จากซอสนั้นทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องผลงานที่เน้นแต่เอาของตนเองมากไป แต่ฟอร์มโดยรวมของเขายอดเยี่ยมจริง ๆ ฤดูกาลที่แล้วเขายิงไป 7 ประตูในพรีเมียร์ลีก และ 4 ในนั้นมาจากวูฟเลยครับ มาเรสกาคงอยากให้เขาลงเล่นในเกมคัพนี้มาก เพราะสถิติแบบนี้มันการันตีชัยชนะชัดๆ แต่น่าเสียดายครับ มาดูเอเก้ไม่อยู่กับเชลซีอีกต่อไปแล้ว เขาย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวมหาศาล 52 ล้านปอนด์ และตอนนี้เขายังรอคอยการออกสตาร์ตตัวจริงกับปืนใหญ่ในฤดูกาลใหม่
การขาดเขาไปนี่อาจเป็นจุดอ่อนใหญ่ของเชลซีในเกมเจอวูฟเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูว่ามาเรสกาจะแก้เกมยังไงครับ หลังจากที่อเลฮันโดร การ์นาโชและเปโดร เนโตได้ลงตัวจริงในเกมลีกกับซันเดอร์แลนด์ พวกเขาน่าจะได้พักผ่อนในเกมนี้ เพื่อเปิดทางให้ดาวรุ่งคนอื่นๆ อย่างเอสเตวานวิลเลียนได้โชว์ของ วิลเลียนกำลังพยายามอย่างหนัก เพื่อยึดตำแหน่งตัวจริงที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และเกมนี้คือโอกาสทองของเขาเลยครับ และทางด้านเจมี่กิตเทนส์อาจได้รับโอกาสลงมาเพื่อพัฒนาฟอร์มของตนเอง หลังจากเริ่มปรับตัวได้บ้างแล้ว โดยรวมแล้วเกมนี้เชลซีมีโอกาสดีที่จะกลับมาคว้าชัย แต่การขาดมาดูเอเก้ที่เคยเป็น key man ถล่มวูฟอาจทำให้พวกเขาต้องปรับแผนหนัก มาเรสกาจะหมุนเวียนทีมให้ลงตัวยังไง และสิงห์บลูส์จะผ่านเข้ารอบได้ไหม นี่คือแมตช์ที่พลาดไม่ได้สำหรับแฟนเชลซี ก่อนจบคลิป ผมมีคำถามอยากถามทุกคนครับ คุณคิดว่าการย้ายของโนนี่มาดูเอเก้ไปอาร์เซนอลจะส่งผลกระทบต่อเชลซีมากแค่ไหนในฤดูกาลนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวฟุตบอลกันต่อไป สวัสดีครับ